กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี FC เบิร์ดสุขุสุขนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต่ายยามเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผสมปูนถ่าทีมงานก่อนพ่อแม่พี่น้อง เวียกเฮ็ดงานเข้าหน้าที่เดิมให้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เพราะว่าเฮาบ่ค่อยสิได้ไปถ่าย ข้างนอกคือว่าแหละเฮาเฮ็ด อันนี้ก็ บ่ค่อยมีเวลาว่างปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้ออย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ที่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ ไปผสมปูนหาทีมงานก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> ทรายเพิ่นก็มาแล้วเรียบร้อยแล้ว
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้บ่าวต่ายกำลังสิผสมปูนเนาะพี่น้อง ผสมปูน
ผสมว่าแต่ละเพิ่นกระสอบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าเฮาก่อเบิดเฮาก็ผสมใหม่ ไปหาทีมงานมา ทีหลังกะ พอดีแหละเพื่อนมากก็พอดีก่อเลยพ่อพี่น้องเอ้ย
ฮะ ไป บ่ใส่กระยาอีหล่ะ ใส่กระใส่ซะ ปิดปากเนาะ แล้วสิบ่ต่อบ่ ต่อเลย ได้ให้พี่นะลูก
มาไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ท่านบอกก้มแล้วก็ต้อง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็แล้วเรียบร้อยแล้ว ถ้ามาปูนไว้ถ้าทีมงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปที่ฉากครับปลาลุงบ่เห็นหน้าลายมือ
น้องอาเนย
สวัสดีปลาลุงงามๆสบายดีพี่น้อง
น้องอาเนยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก้มหัวงามๆเอาใหม่เอาใหม่สบายดีปลาลุงใหม่ ก้มหัวลง เออยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ปลาลุงบ่เห็นลายมือเลย
คือว่า มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ให้เงินน้องอาเนยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซื้อนม500 บาทพ่อแม่พี่น้อง
ถูกก่อนถูกจ้าก่อน เออจับอันนี้ เออถูกจ้าอีกวันหนึ่ง ขอบใจเด้อป้าลุง ขอบพระคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาเอาเงินให้น้องอาเนยพอได้ซื้อนมเนาะขอบพระคุณหลายๆขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อปีใหม่ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะสาธุ ขอบคุณขอบคุณไว้ขอบคุณเด้อ ที่เอาเงินให้เนย เนยก็สิยิ้มหวานให้นี่แหละบ่มีหยังดอกมีแต่ยิ้มหวาน <laughs> ตอนนี้เรากำลังสิไปงานแต่งพี่น้องเอ้ย
ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทาง เมืองนอกพุ่นแหละเนาะให้เพิ่น อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ให้เพิ่น เจริญในหน้าที่การงานเด้อ สุขภาพแข็งแรง ให้มันหมานเฮงๆรวยๆเด้อ คิดเงินคิดหยังก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ กำลังเตรียมอันน่ะ อัน หาทีมงานเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่น้องอาเนยเพิ่นก็กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาทางครัวแม่น้องอาเนยเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะนี่
สบายดีพี่น้องสิล่างมันต้มผักกระเดาก่อน
แม่น้องอาเนยเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ปิ้งปลาสิสั่งกินก่อนแม่น้องเลย ฮักกะมาพี่น้องเอ้ยฮักกะมา ก็ไม่เห็ดอยู่กินให้สั่งกินเริ่มมานี่
แม่น้องอาเนยเพิ่นปิ้งปลาพ่อแม่พี่น้อง
แม่
โอ้ ปิ้งปลาแซ่บๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน สู่สร้างกินเพิ่นว่า สิ
ปลาแล้วก็
ปิ้งปลาตำแจ่วเนาะ
แม่นให้แจ่วอันแจ่วตามสภาพไปเลยแหละนะ
แม่นแหละ
มันจะลวกผักกระเดาอัน มันไปเบิ่งผักกระเดาก่อน
อาหารดีเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทีมงานสร้างเฮามื้อนี้
ก็ขึ้นมาว่าไงขึ้นน้อยเดียว
อืม
นี่นะปันกับน้องคิกกี้เมื่อวานนี่หน่อยเดียวนะ
อ๋อโธ่ พ่อแม่พี่น้อง ผักกะเดาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อุ้ยเพิ่นบ่มักแล้วเพิ่นเอาน้อย ไปแล้วสั่งดิ หมอโพดมันเอาเนื้อกับสิต้มลงค่ะมัน
ลวกแป๊บหนึ่งเนาะ
แม่ลวกแป๊บนึง
บรรยากาศยามเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้
บักเติกสิมาเอารถไทยไปเอามันอยู่
อาหารการกินก็สิ
เฮ็ดแล้ว
เป็นปิ้งปลาลวกผักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแจ่ว แซ่บๆนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝีมือแม่น้องอาเนยมื้อนี้
แม่นที่มือมันเอาเลย
กำลังปิ้งปลาอยู่
อยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยยามเช้า
<laughs> ยามเช้ามาก็แบบนี้แหละ
แล้วแต่แจ่วผักกระเดายังบ่ได้ลวกน้อยสิลวก
เพิ่นเฮ็ดแจ่วผักหอมพ่อพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ที่ว่าสิต้มเขียดป่นโอ้ยว่าปิ้งปลาซะก่อน
นั่นแหละ
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
<laughs>
ปิ้งปลาก่อนว่ะ นี่ปิ้งปลาก็สิสุกเลย
นั่นแหละ เป็นตาแซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นมันสิสวนเนาะปลา
แม่นละ ปลาปากคือสิแม่น เฮาเอามาแต่มื้อนั้นผมบ่จัก
แม่นย่านแม่นอยู่แล้ว
แต่มื้อเฮามาพุ่นละพ่อพี่น้องเอ้ย
แช่ตู้เย็นแล้วบางเฮิงเนาะ เตรียมใส่จานก่อน
เฮาก็ผสมปูนถ่าทีมงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า
เออเจ้าหน่อยก็มา
แม่น เป็นตากล้องเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่มีตากล้อง
แม่
เลยเป็นตากล้องเอง
สุกแล้วเนาะ
สุกแล้ว ปลาทูกับมันกับปลาปาก
แม่นสุกกับปลาปาก
เอาละพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็สมมาพาควรแล้วเนาะ เฮาสิได้ลาก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
ฝากกดมักส้มสำหรับอันเนยเด้อจ้า
ขอบคุญขอบคุณ FC แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวต่าย และก็ทีมงานมาตลอด
แล้วก็ฝากเงินให้น้องอันเนยก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้ออยู่ดีมีแฮงเนาะ500ก็ให้50,000ขอให้ได้50,000 500,000เนาะอยู่ดีมีแฮงเป็นเศรษฐีพันล้านเด้อ
แม่นแหละ FC ทุกท่านก็
ดีใจหลาย
ให้มันๆเฮงๆตลอดปีใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้ก็ให้มีแต่มันๆเฮงๆรวยๆกันปังๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อไปละพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สบายดีพี่น้อง